ไอ้เรื่องเสียๆนี่ไม่ต้องให้พูดเยอะหรอก ฟังแล้ว ไม่ค่อยสบายใจ <laughs> เหมือนเหมือนกับเป็นการ
อันนี้เรา อันนี้เราไม่ได้
เหมือนกับเป็นการใส่น้ำ
อันนี้เรา ไม่ได้ คือเราไม่ได้พูดจริงไม่ใช่เหรอเราเอามาพูดให้มันขำไม่ใช่เหรอ
เหมือนกับเอาน้ำใส่กะโหลก ชะโงกมองเงาอะไรอย่างนั้นนะ พูดให้ขำก็จริงแต่ว่าขำไม่ค่อยออกไง
เราเอามาพูดแย่ให้มันให้อารมณ์มันดีไม่ใช่เหรอ
แย่แย่ขนาดไหนก็ไม่ค่อยลงอะเพราะว่ามันแน่นไปหมด
คือคำดีเนี่ยมันขมไง คำดีเนี่ยมันขมแต่คำหวานเนี่ยมันเป็น ดัก คำที่เป็นประโยชน์เนี่ยมันขมไง
เข้าใจ
เห็นไหม
คือคำที่เป็น
ฉะนั้นนะ
กระจกเงานี่จะต้องเป็นคำตำหนิ ติเตียน ในสิ่งที่บกพร่องเสมอ เช่น
ใช่
เช่นเราคุยคุยอยู่เข้าไปใกล้ๆเนี่ย โอ้โห ปากท่านทำไมเหม็นจังเลยกลิ่นปาก ท่านกล้าพูดไหมถ้าคนไม่รักกันจริงๆนะพูดไม่ได้นะ
ว่าไง
เราโทรไม่ติดตู้เลยโทรเบอร์ไง
อ๋อเออว่าไง อ๋อ
โทรนี้ลูกยังไม่ได้ไปดูลูกอาบน้ำไปส่งนักเรียนก็จะ
อ่าโอเค
ตอนนี้ นอนไงโทรไม่ติดตู้ติดโทรเบอร์
อ๋อ เออเออเออ
จ้ะจ้ะ
ว่าไงลูก ไอ้เจ้าเหมียวมันขึ้นมาอ้อนมานั่งตัก ลายสลิดเนี่ยลายสลิดนะ ไอ้ลูก ยังไงเอานะนอนได้นอน เอานอนลง นอนลง ไม่นอนอ่ะ เจ้าเหมียว มา มา4-5 ปีแล้วเนี่ยเหมียวเนี่ย
แมว แมวที่บ้านผมนี่น้ำหนัก5
แมว
กิโลกว่า
อู้ ตัวอย่างกับหมาเลยงั้นน่ะ
แต่หมาที่บ้านนี่น้ำหนัก สี่กิโล
เออ เล็กกว่าแมว
แต่มันเดี๋ยวนี้มันเล่นกันได้แล้วนะเมื่อก่อนนี้มันไม่เล่นกันนะมันค่อยจะกัดกัน
อ๋อ
พออยู่ด้วยกันนานๆแล้วก็คุ้นกันหมากับแมวนี่ก็เล่นกันได้
เออ มันก็คงไม่กล้า สู้หมา
ไม่กัด แต่ว่า ถ้าแมวรำคาญหมาเนี่ยแมวกระโดดขึ้นที่สูงได้หมาก็ชะเง้อดูเฉย
คือ เมื่อกัดมันสู้แมวไม่ได้หรอก
ๆแต่แมวตัวนี้เขาพอดีไม่กัดไง
เออ ไม่ดุไม่
เพราะถ้ามีผู้คนแล้วจะหนีหลบซ่อนตัวแต่พอคุ้นๆแล้วจะก็ออกมาคลอเคลียเหมือนกัน ถ้าผมลงไปนั่งที่โซฟานี่ แมวตัวนี้จะมานั่งตัก แล้วผมก็เกรงใจว่าจะลุกพุดพัดไปนี่ผม คิดว่ากลัวว่าจะ ไม่เกรงใจแมวผมก็ค่อยๆยกตัวค่อยๆเลื่อนไปทีละน้อยๆก็ออกไปได้ หรือบางทีพอเราวางเสื้อไปชุบเนี่ย พวกนอนทับเลยแมวตัวนี้ ไอ้คันจะดึงเสื้อไปก็โอ้ปล่อยมันนอนไปก่อนนะ
เออ
จนกว่ามันจะไป เพราะที่จริงมัน ก็แค่แมวแต่เรามีความเกรงใจกันนะ
แกล้งมัน
มีความรู้สึกว่าเหมือนอย่างกับว่า เมื่อ ชาติที่แล้วเราคงจะเป็นพี่เป็นน้องเป็น พ่อเป็นลูกเป็นผัวเป็นเมียอะไรกันมาก่อนหรือเปล่ามาชาตินี้ถึงได้มาอยู่ด้วยกัน
ใช่ เป็นพี่น้องกันเนี่ยไม่มันไม่มีสิทธิ์ไง ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอยู่ใกล้เราได้มันไม่เคยช่วยเหลือเคยมี
นี่ ถ้า คือแสดงความไว้ใจนะบางทีพอเห็นหน้าเราปุ๊บมาวิ่งมาแล้วก็มาเบียดสีแต่แล้วก็นอนแผ่หงายท้องเลย เพราะปกติแมวนี่จะหวงท้องมากจะนอนขดตัวแต่นอนหงายท้องนี่ พวกรู้ใจสัตว์พวกเลี้ยงสัตว์เขาบอกว่ามันไว้ใจ มันไว้ใจแล้วปกติสัตว์เนี่ยจะหวงส่วนท้อง กลัวจะถูกทำร้ายกลัวจะโดน จิกโดนกัดอะไรที่ส่วนท้องซะส่วนใหญ่แต่ถ้ามันหงายท้องให้เราลูบ เราจับมันได้เนี่ยมันไว้ใจเราแล้วว่างั้น ผมก็นึกโอ้มันคงไว้ใจเรา
ใช่ ใช่ไว้ใจไว้ใจ
ว่าเราไม่ทำร้ายมัน
ใช่ ก็ดูดิพวกเสือพวกอะไรเห็นไหม
ใช่
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนี่ย มันมาเยี่ยมแม่วัวนะ แม่วัวเลี้ยงให้นมมันอะ แล้วทีนี้ชาวบ้านก็กลัวก็แบบมันก็เข้าไปอยู่ในป่าด้วย นานๆก็กลับออกมา แอบมากลางคืนมาหาแม่มัน แม่วัว รู้กลิ่นด้วยนะรู้จำหน้าจำกลิ่นจำอะไรได้
โลกนี้มี ผมมาดูๆไปแล้วนี่มันมีศิลปะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มีค่าไปหมดเลยนะ ผมไปพิจารณาดูแม้ ก้อนหินเล็กๆเนี่ย ถ้าเราทำให้มีค่าก็มีค่าขึ้นมา ถ้าเราเอา ก้อนหินก้อนนั้น มาแต่งมาเขียนรูปภาพมา แต่งสีวาดโน่นวาดนี่ลงไปโดยบนก้อนหินนะ ก้อนหินอันนั้นก็สวยขึ้นและมีค่าขึ้น แล้วก็ขายได้ด้วย แล้วก็ผมมานึกดู
เขาใช้คำว่ามาเจียระไน ทุกอย่างต้องมีมาเจียระไน
ใช่ใช่เจียระไนนะ แต่คนที่บอกว่าไม่มีงานเลยตกงานอะไรเนี่ยผมมองดูแล้วคนพวกนี้เขาขี้เกียจมากกว่า งานวันวันหนึ่ง ผมทำล้นมือหมดไม่รู้จะทำอะไรเลยถ้าคิดจะทำนะ
แต่ว่า คนที่อดอยากเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขข้อแม้เขาเรียกข้อแม้ ถ้าไม่ได้วันละ100จะไม่ทำเด็ดขาดอะไรประมาณนั้น
เออเออใช่ใช่
มีข้อแม้
ให้20ผมก็ทำวันหนึ่งอะ ถ้าบอกให้20 บาทเนี่ยทำไหมเนี่ยวันหนึ่งอะ ผมก็ทำเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรก็ทำไปที่ ขนาดไม่ได้อะไรผมยังทำเลยผมเฝ้าหน้าจออยู่ทั้งวันทั้งวันเนี่ย
คือการมองคุณค่าเนี่ย เหมือน ด็อกเตอร์ยกตัวอย่างด็อกเตอร์ มีเงินหลักล้าน ก็จะมองข้ามหลักร้อยไป แต่คนมีหลักร้อย ก็จะมองข้าม1 บาทไป แต่คนมี5 บาท1 บาทก็มีความหมายสำหรับเขา มี
นั้นที่อาจารย์ กล่าวเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าใครทำสิ่งที่ผิดปกติได้เนี่ย มันก็จะรวย บาทเป็นอะไรก็เก็บ 5 บาท 10 บาท บาท 2 บาท ปูเม็ดกันเนี่ยเนาะ ที่ว่า อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเก็บหมดเนี่ย เก็บไปเก็บมานี่ระยะเวลาผ่านไป10 ปี20 ปีมันรวยเด้อทำเล่นไป เพราะอะไรพอเก็บแล้วมันจะเสียดายไงเวลากินจะใช้เนี่ยต้องคิด ว่ามันเหมาะไหมควรไหมกินทิ้งกินขว้างหรือเปล่าเงี้ย มันจะเป็น ไอ้คนที่รวยเนี่ยเพราะอย่างนี้แหละ มันแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขาอ่ะมันถึงรวย